สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาเรียนเรื่องของคำที่มีรอเรือสองตัว เราเรียกว่า รอหันนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องคำรอหันนะคะ คุณครูจะมอบหมายงานให้เด็กๆ เตรียมจดบันทึกคำศัพท์คำที่มีรอหันจำนวนทั้งหมด 10 คำลงไปในสมุดของตนเองนะคะ พร้อมแล้วไปเรียนรู้เรื่องคำรอหันกันเลยค่ะ คำที่มีรอเรือสองตัวติดกันแบบนี้ เราเรียกว่า รอหันนะคะ เด็กๆ ลองไปเรียนรู้คำรอหันไปพร้อมคุณครูนะคะ การอ่านคำที่ใช้รอหัน รอหัน อ่านว่า รอหัน เป็นพยัญชนะรอเรือสองตัวติดกัน รอเรือตัวแรกทำหน้าที่เป็นไม้หันอากาศ ส่วนรอเรือตัวที่สองทำหน้าที่เป็นตัวสะกดมาตราแม่กนค่ะ การอ่านคำที่ใช้รอหันแบบไม่มีตัวสะกดข้อที่ 1 เมื่อรอหันอยู่หลังพยัญชนะและไม่มีตัวสะกด ให้อ่านออกเสียงว่า อัน อัน ยกตัวอย่างเช่น กอไก่รอหัน เราจะออกเสียงว่า กออันกัน กอรอไอไกร อ่านว่า กันไกร บอใบไม้รอหัน ออกเสียงว่า บออันบัน จออุจุ บรรจุ พอพานรอหัน อ่านว่า พออันพัน สออาสา พรรษาค่ะ ส่วนการอ่านคำรอหันที่มีตัวสะกด เมื่อรอหันอยู่หลังพยัญชนะและมีตัวสะกด ให้อ่านออกเสียงเป็น อะ กับตัวสะกดนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น กรอหัน ออกเสียงว่า กออะมอ อ่านว่ากำ วรอหัน อ่านว่า วออะคอ วัก อรอหัน อ่านว่า ออะถอ อัด เป็นต้นนะคะ การอ่านคำรอหันที่มีตัวการันต์ เมื่อรอหันอยู่ข้างหลังพยัญชนะ และมีตัวการันต์อยู่ข้างหลังรอหัน ให้ออกเสียงเป็น อัน ยกตัวอย่างเช่น ชอชิง กอไก่รอหัน เราจะอ่านว่า ฉะกัน สอเสือ วอแหวนรอหัน อ่านว่า สะหวัน ตั้ง คอควายรอหัน ตั้งครรภ์ค่ะ เรามาฝึกอ่านคำที่ใช้รอหันเพิ่มเติมนะคะ หรรษา สรรพคุณ พระขรรค์ สรรหา อุปสรรค สร้างสรรค์ ต่อไปเด็กๆ ลองมาฝึกอ่านประโยคต่อไปนี้ตามคุณครูนะคะ ภรรยาของอากำลังตั้งครรภ์ ผิวพรรณสดใส รถบรรทุกบรรจุของมาส่งที่ห้างสรรพสินค้า ฉันชอบบรรยากาศในหุบเขา มันดูธรรมชาติและน่ามหัศจรรย์ เป็นอย่างไรบ้างคะ กับคำที่มีรอหัน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆฝึกอ่านบ่อยๆ เด็กๆอย่าลืมเขียนคำศัพท์ 10 คำลงในสมุดแล้วส่งมาให้คุณครูทางไลน์นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ